การวาดหุ่นรองเท้าจะทำให้นักออกแบบสามารถออกแบบรองเท้าได้ง่ายขึ้นนะคะ หุ่นรองเท้าคือหุ่นที่สร้างขึ้นมาให้มีรูปร่างคล้ายสรีระเท้าของมนุษย์มากที่สุดนะคะ ใช้กำหนดสัดส่วนการสวมใส่ การใช้งานของรองเท้า รวมไปถึงใช้ทำแพทเทิร์นและขึ้นรูปเป็นรองเท้าแบบต่างๆ ในอดีตหุ่นรองเท้าจะทำมาจากไม้ แต่ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น จึงมีการใช้พลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงเข้ามาทดแทน หุ่นรองเท้ามีรูปทรงหลากหลาย บางแบบมีลักษณะหัวกลม หัวตัด หัวแหลม บางแบบใช้สำหรับทำรองเท้าแตะแบบคีบ มีขนาดและความสูงแตกต่างกัน ถ้าต้องการแบบรองเท้าที่มีความสูง 4 นิ้ว แต่เรามีหุ่นที่มีความสูงเพียง 2.5 นิ้ว ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ค่ะ ถือเป็นข้อจำกัดในการทำรองเท้าที่นักออกแบบทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะ ขั้นตอนการวาดหุ่นรองเท้าเริ่มจากการวาดเส้นพื้นแนวนอน เพื่อเป็นการกำหนดความยาวของหุ่นรองเท้า จากนั้นวาดเส้นตั้งฉากเพื่อกำหนดความสูงของหุ่นรองเท้าค่ะ เส้นแนวนอนให้กำหนดจุดกึ่งกลางเป็นตำแหน่ง A ความสูงของส้นตามความต้องการของนักออกแบบที่กำหนดไว้ได้เลยค่ะ การวาดหุ่นรองเท้าส้นสูงเริ่มจากวาดเส้นโค้งจุด A ไปตำแหน่งความสูงที่กำหนด เส้นนี้ให้เป็นเส้นที่ 1 นะคะ หลังจากนั้นวาดเส้นส้นเท้าโดยวาดเส้นโค้งจากส่วนสูงตวัดขึ้นไปด้านบน เส้นนี้ให้เป็นเส้นที่ 2 ค่ะ วาดเส้นโค้งจากจุด A ไปบริเวณปลายหุ่น โดยให้บริเวณปลายมีความสูงประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ 3 ค่ะ จากนั้นวาดเส้นข้อเท้าโดยที่หุ่นรองเท้าส้นสูง บริเวณข้อเท้าจะมีลักษณะเฉียงลงเล็กน้อยนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ 4 ค่ะ จากจุด A วาดเส้นโค้งจางๆประมาณ 45 องศา และกำหนดจุดเส้นรอบเท้าโดยห่างจากจุด A ประมาณ 3.5 ถึง 4 เซนติเมตร ลากเส้นข้อเท้าลงมาบริเวณจุดที่กำหนด และลากยาวไปบริเวณปลายเท้า โดยวาดปลายเท้าตามลักษณะหุ่นที่ต้องการ เส้นนี้ให้เป็นเส้นที่ 5 ค่ะ สำหรับส้นสูงระดับกลางเราจะขยับตำแหน่ง A มาทางปลายเท้าประมาณ 7-8 มิลลิเมตรค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการวาดตามขั้นตอนเดียวกัน แต่เส้นบริเวณข้อเท้าจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ และทำตามขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 3 4 และ 5 ตามลำดับได้เลยค่ะ การวาดหุ่นรองเท้าส้นเตี้ยตำแหน่ง A จะขยับมาทางด้านหน้าเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะคะ แต่บริเวณข้อเท้าจะเฉียงขึ้นค่ะ จากนั้นทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะคะ ลากเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 และเส้นที่ 5 ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นลักษณะการวาดหุ่นรองเท้าที่มีความสูงและปลายหุ่นรองเท้าที่แตกต่างกันค่ะ